กุ้งตัวเมียโตแล้วอ่ะ เหมือนมีไข่แล้วอ่ะ ไม่ดีเลย เพราะเขาบอกว่ากุ้งตัวเมียถ้าไข่เนี่ย มันก็จะหยุดโตแล้วอ่ะ เมื่อกี้เห็นมีอะไรที่ท้องไม่รู้อ่ะกระเด็นออกไปแล้วด้วยแหละ ถ้ามันมีไข่จริงก็น่าเสียดาย โถอยากให้โตกว่านี้ แต่มันสลัดออกมาแล้วนี่ไง เพราะมันโดนไล่จนมันสลัดออกมาแล้วอ่ะ กุ้งเรามีไข่แล้วเนาะ แต่เราไม่อยากให้มันมีไข่เลยอะ แล้วมันจะหยุดโตแล้ว ต้องเอามันมากินแล้วสิเนี่ย มันสลัดแล้วก็ต้องเอาไปให้มันกินกันแล้ว อ๋อเนี่ยมันไปอยู่ใต้นั้นแล้วดูดิ ไวมากเลยอะ ปล่อยไว้งั้นแล้วกันอย่าไปยุ่งกับมันเลย เห็นไหมครับ เห็นหลังมันไหมล่ะ หลังมันเปิดแล้วอะ อารมณ์ร้อนละ เริ่มอารมณ์ร้อนละ กุ้งฝอยอยู่ใกล้ๆก็เขี่ยทิ้งหมดละ ตาเริ่มกระติกแล้ว ตากระตุก ตากระตุก กระดุก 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 กระดุกแล้ว ปุ๊บ หลุดละ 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 ออกแล้ว หัวมาแล้ว หัวออกแล้ว หัวออกแล้ว ตาไปแล้ว ตาไปแล้ว โอ้โห ตาหลุดแล้ว โอเค หู เหลือถีบตัวครั้งสุดท้าย ก็ออกจากเปลือกเรียบร้อย เป็นผักแล้ว ในที่สุดก็ได้ออกสักทีนะ ลุ้นกันมายาวนาน เอาละ มันก็จะพักอยู่ประมาณสัก3 นาทีนะ มื้อเที่ยงนะ วันนี้ มาปุ๊บเจอเลยกุ้งพลาดท่าอีกตัวนึงแล้วครับท่าน ไปก่อน ไปก่อน ดูสิครับ โอ้ตัวนิ่มๆเลยอะ นิ่มปล่อยเลย ตัวใหญ่ด้วยดูสิ นิ่มอยู่เลยเนี่ย แสดงว่า ไม่รอดเพราะลอกคราบ โถโถโถ น่าสงสาร ไปอีกหนึ่งครับท่าน ตัวใหญ่ซะด้วย โอ้โห หัวยังมันเลย นะ ไปเป็นอาหารให้เพื่อนแล้วกัน เห็นไหมตอนฉันอยู่แกก็ไม่ลอกคราบกัน พอฉันไม่อยู่ก็ลอกคราบ ฉันก็ช่วยพวกแกได้เท่านี้แล้ววะ นั่นมีคราบนี่ ใช่ไหม นั่นกินคราบอยู่ แสดงว่าไอ้นี่กินคราบ ไอ้ตัวนี้กินตัว <laughs> ได้ประโยชน์ครบถ้วนเลย กุ้งตายอีกหนึ่งตัว ตัวใหญ่ซะด้วย